ปอเอายก
เอาเลย เอาละ
ทำบุญวันคล้ายวันเกิด 86 แล้วเจ้า 86 วันนี้ ปี้ป้ออันนี้
ปอนเด้อ
เอาปอน กรวดน้ำ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา บัดนี้หมายมีมูลศรัทธา ป้อสงฆ์วงร้อยได้สนองขงขวายตกแต่งมายังมธุบุปผาราจา ดงดอกข้าวตอกดอกไม้ หวานทั้งหลายมวลฝูงนี้มาถวายพระแก้วเจ้าสามประการ เพื่อจะกระ วันนี้ตั๋วอาตมาก็มีธรรมะเมตตาปฏิคาหะ ฮับเอาไว้แล้วเปื้อหื้อแล้วยังกรรมกำผาถนาของมูลศรัทธา มีด้วยประการฉันใด สมิชฌันตุ ขอจงพลันสำเร็จจุเยียะจุก๋านบุญกุศล นี้มีมากแผ่ไปหาเต เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรก็ดี ขอจงมาฮับฮู้และอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ และบัดเต้าแต่นี้ได้สะสมบุญส่วนกุศลนี้ถวายตานไว้ปายภาคหน้า ก็ขออัญเจิญยังเตบุตรเตวดานางหน้าไท้ธรณีสี่คนตามมาตนจำน้ำหยาดหมายตานจงมาจดเอาลาย มาหมายเอาจื้อแห่งมูลศรัทธาป้อสงฆ์วงร้อยดังนี้ไว้ในสุวรรณหลาบเงินหลาบคำสนามจำไว้เสวย ไว้ไปหน้านั้นจงจะมีบุญกุศลที่ท่านได้กระทำครั้งนี้จงมาปกปักรักษา ยังมูลศรัทธาป้อสงฆ์วงร้อยดังนี้ หื้อได้ป๊นจากเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ปบปะได้โจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม อายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม ไปไจ้ๆ ถึงอยู่ก็หื้อมีใจ๋ แม้ไปก็ขอหื้อมีโจคมีลาภ เคราะห์ฮ้ายหยาบอย่าได้มาใก้ เจ็บป่วยไข้อย่าได้มาปาน ได้สุขสำราญจ้อยโจทย์ มีเงินคำล้านโกฏิเต็มซาง บ่บกบางสักเตื้อ เต็มอยู่จุเมื่อดีหลี ขอหื้อมีอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้าวัสสา ได้ก้ำจูพระพุทธศาสนา ไปไจ้ๆ นั้นจงจะมี ไชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ ชีวา สิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง กัง ปะวัตตะยิ เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหนตุ สัพพะทา สุขี ทีฆายุ สุขัง พะลัง